สวัสดีครับพบกับผม Sim_aAa นะครับวันนี้เราอยู่เกม BloodStrike นะครับวันนี้ผมก็จะมาลง rank อ่าตัวปรมาจารย์สี่นะแล้วก็มันจะขึ้นสามแล้วแหละอีกนิดเดียวนะ ก็ตอนนี้ผมอยู่ที่ปรมาจารย์ นะครับสี่ระดับสี่นะครับคือก่อนหน้านี้ระดับสามระดับสองระดับหนึ่งเนี่ยไอตัว diamond นะคือผมอัดคลิปไปแล้วนะครับคลิปก็คือเล่นสนุกมากนัวมากเจอคนนี่แบบเยอะแยะไปหมด แต่เผอิญว่าไฟล์มันเสียหายก็เลยจะ เลยไม่ได้ลงคลิปพวกนั้นนะครับก็ก็วันนี้ก็ไปเล่นกันเลยนะครับ ซึ่งคือคลิปทั้งหมดการตัดต่อทั้งหมดผมตัดต่อผ่านโทรศัพท์มือถือทั้งหมดเลยนะทั้งเล่นทั้งอัด ทั้งตัดต่อคือผ่านมือถือทั้งหมดไม่ได้มีคอมพิวเตอร์นะ หรือใครที่จะสนับสนุนผมก็สามารถกด subscribe นะครับกดไลค์คลิปนี้ก็ได้นะครับก็เป็นการสนับสนุนผมแล้วนะครับหรือใครมีข้อสงสัยอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับเกม BloodStrike ก็สามารถคอมเมนต์สอบถามไว้ได้นะ ผมจะตอบให้แล้วกัน มาเรามาเล่นเกมกันดีกว่านะครับ โม้กันมาเยอะแล้วต้นคลิป ขอให้เจอแบบ ตีแบบดีๆหน่อยฮะ <laughs> ขอตีคุณภาพหน่อยดิ เจอตีแบบบางตี้นี่คือลงแรงแต่อยู่คนละขั้วเลยอยู่คนละทิศคนละทางเลยมันจะไปสู้เขาได้ยังไง คือเกมนี้มันเก่งคนเดียวไม่ได้นะ อย่างที่ผมบอกผมเก่งคนเดียวไม่สามารถทำให้ทีมชัยชนะได้นะ มาเฮ้ย เอออันนี้ก๊อกใหม่นะคือก๊อกผมไปเขาเรียกว่าอะไรวะเอ้า แม่งเอ้ยไอ้นี่เอาพีเก้าศูนย์เราไป อืมผมจะเก็บพีเก้าศูนย์ซะหน่อย ไอ้นี่มันรวบพีเก้าศูนย์เราไปเฉยเลย อ้าวขอบคุณครับ น่าเรากำลังวิ่งมา ไหนอยู่ไหน อ๋อวิ่งออกไปแล้วโอ้ snipe
Enemy spotted. Head to the target.
snipe นะ snipe ยิงผมด้วยนะ ยิงใครไม่ยิงผมด้วยแล้วมันเป็นเป้าหมายด้วยนะ เดี๋ยวจะขึ้นไปหา ไอ้หนุ่มเดี๋ยวผมจะขึ้นไปหา เดี๋ยวขึ้นไปหานะครับ มาหาแล้วนะครับ อ้าวโดดไปไหน โดดไปไหนผมตามตามติดชีวิตวัยรุ่นน่ะ ตามติดชีวิตวัยรุ่น ตามติดชีวิตวัยรุ่นนะครับ รู้จักไหมเขาเรียกว่าตามติดชีวิตวัยรุ่น <laughs> โดนเป้า โดนหมายหัวแล้วห้าวไม่วิ่งหนีด้วย
Using a bandage.
โอเคกระสุนผมหมดแล้วเนี่ย เฮ้ยศัตรู มีคนมานะ ล่วง ว่าแล้วบอกกระสุนจะหมดอยู่แล้ว กระสุนไม่มีแล้วครับ ขอกระสุนหน่อยครับ แปดพันละ ไปซื้อกระสุนดีกว่ามั้งเพื่อนไป
Head to the target.
เพื่อนไม่มา เพื่อนมาไหมมาที่ต้องมาด้วยกันนี่ ถ้าไม่มาด้วยกันมันเกมนี้มันเล่นไม่ได้นะ คือต้องเล่นด้วยกัน เล่นเดี่ยวนี่คือไม่ไหวอะ บางคนอาจจะงงเอ้าทำไมพี่ไม่ไปเล่นโซโล่ล่ะโซโล่มันโคตรมั่วเลยผมขอบอก มั่วมากมั่วแบบ
Weapon here.
คือมันมั่วเกินอะ คือแทนที่ ถ้าเกิดโซโล่นะฮะถ้าเกิดเราตายปุ๊บเราเกิดได้ทันทีเลยนะฮะแล้วก็รอเวลาแป๊บหนึ่งเราก็สามารถเกิดได้ใหม่ ซึ่งมันมั่วมันนัวมากมั่วไป เจ็บเจ็บ ล่วงฮะ ล่วง มีศัตรูด้านบนเหรอ เฮ้ยมันมีเพื่อนมันอยู่แล้วเนี่ย โอ้ ได้กระสุนมาแล้ว มีศัตรูอยู่ด้านบนอีกเหรอ ใช่ไหม เห็นมีใครยิงอยู่ด้านบนตรงเนี้ย ฮะไม่มีนี่ แล้วไปไหนอะศัตรู เหลือเพื่อนไอ้คนนี้มันมีชุบวะ อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เก็บล่าหัวเก็บล่าหัว ไปได้เวลาล่าแล้วครับเฮ้ยมีศัตรูใช้แอนติ ตรงไหนวะ ไหนอยู่ไหนเฮ้ย เฮ้ยโอ้เอาเรื่องจัด ไหนวะเนี่ย โอ้ยกระสุนหมด โอ้โหแจ๊เดียว โอ้ยลวงคู่ครับ
Enemy spotted! Head to the target.
ลวงคู่ลวงคู่ มันมีชุบตัวเองไหมเนี่ยผมเสี่ยวมีชุบตัวเองวะ
Enemy spotted!
นั่นไงมีชุบตัวเอง ตาย
Double kill.
แล้วอีกตัว เฮ้ยมีสองตัวดิเอาตายไปแล้วเหรอ โอเคครับ โอ้
Using a
เมื่อกี้เมื่อกี้แทบร่วงแล้วเนี่ยเกือบร่วงอ่ะ หมื่นสี่ละไปซื้อเกาะครับ เฮ้ยยิงอะไรตรงไหน ยิงตรงไหนได้บล็อกมาร์กเลยเพื่อน <laughs> ซื้อเกาะซื้อเกาะซื้อเกาะ เกาะเกาะ โอเคเกาะม่วงแล้วอุ่นใจขึ้นเยอะ โล่งจังเลยนะ ไปะโล่งก็โล่งวะ ยังไงเราก็ต้องเข้าวงอะเนาะเฮ้ยมีคนซื้อ AirDrop
Enemy spotted!
มีคนซื้อ AirDrop โดดลงไปแล้ว เฮ้ยหน้าเรา
Enemy spotted!
โหเป็นอะไรวะเนี่ยยิงไม่โดนเลย โอเค
Mega kill!
ตายที่เหลือศัตรูอยู่ขวาเรานะ เป็นคนแน่นอนในพวกนั้นนะเห็นมันซื้อ AirDrop อยู่นะ เอาเก็บให้เรียบเก็บให้เรียบ โหร่วงหนึ่ง ต้องซ้ำไอ้นี่ก่อน เอ้าอีกคนไปไหนวะ เฮ้ยอีกคนไปไหนวะ อ๋อตายแล้วตายแล้ว
Toxic grenade in play.
บนอยู่บนอยู่บน อุ้ยเหรอ อยู่ที่บนวะ ศัตรูอยู่ด้านบนน่ะ ไงดีวะ โอ้ย เอาเจ็บ โอ้ย เออต้องช่วยกันอย่างนี้ ผมพลาดคุณก็ช่วยผม
Weapon here.
ผีก็ศูนย์ผีก็ศูนย์ มา แม่งเอ้ย คนลงมีคนลงมา ไปไหนวะ ตาย ตาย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  โอ้ไม่ตาย เอาวะ โอ้แล้วตายหมดเลยเพื่อน โอ้ ไปแล้ว โอ้โห ไปไหนแล้ววะ หนีก่อนแล้วครับ เยอะจัด วงหนึ่ง ถ้าจะตายนะ เยอะเกิน โอ้โหแล้วกี่คนวะเนี่ย แม่งเอ้ยมันเดือดเกินไม่ไหว คือถ้าทีมไม่ช่วยกันนะอย่างไงผมก็ไม่ชนะ บอกไว้ก่อนเลย
Taking the enemy. Wait for me to reload.
โอ้ อ๋อมันอยู่ได้นี่หว่าบนเนี้ยมันไม่มีการนับเวลาถอยหลัง
Enemy spotted!
ต้องเอามึงให้ได้อ่ะ โอ้ยมีปืนกลแล้วเหรอ แม่งเอ้ย มีได้ไงวะ
Using a bandage.
ไอ้สองให้พี่เดินสะดวกเถอะ
Taking fire!
นิดเดียว เกือบไปแล้ว เกือบไปแล้วไม่ล่ะ รอดละรอด <laughs> รอดได้ไงวะ ไม่น่ารอดได้อะ
Using a bandage.
ปั๊มยา ปั๊มยาอย่างเดียว ขึ้นครับขึ้นขึ้น ฟาร์มก่อนฟาร์มก่อน มีฟาร์มไหม โอเคโอเคโอเค มันศัตรูโดนโอ้โห เกิน สับตีนแตกแล้วผมอะ สับตีนแตกครับ สับตีนแตกอะ จังหวะนี้คือสับตีนแตก สับตีนแตก ระวังหนึ่ง โหเยอะ <laughs> เยอะตรงเยอะอะไรนักหนาวะ โอ้โห ยังไม่ตายอีกเหรอมึงอะ เอาข้างหน้าก่อนนะ เอาทีละนิดทีละหน่อย จิตแจ่มใส เออ โอ้โห แม่งเอ้ยเดี๋ยวกูจะแพ้แล้ว เราต้องศรัทธาในตัวเองครับท่านผู้ชม โอ้ยรอดมาได้รอดมาได้นี่คือสุดยอดมากๆเลยเนี่ย ผมไม่น่ารอดได้แล้วท่านผู้ชมอย่างเงี้ย คือมันหลายตี้ด้วยไงแล้วมันนัว ไม่รู้ใครเป็นตี้ใครแล้ว ยิงมั่วกันไปหมด